โปรเจกต์ สี่ กิจกรรมการเรียนรู้ระบบดิจิทัลในกรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ มีภารกิจเกี่ยวกับการดำเนินการด้านการกงสุลโดยเสนอความเห็นเกี่ยวกับนโยบายและแผนงานด้านการกงสุล กำหนดกฎระเบียบ และสนับสนุนการทำงานของสถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่และสถานกงสุลกิตติมศักดิ์ของไทยในต่างประเทศ เพื่อปกป้องและคุ้มครองดูแลผลประโยชน์ของคนไทยในต่างประเทศให้ทั่วถึง หนึ่ง เสนอความเห็นเพื่อกำหนดนโยบายและแผนงานด้านการกงสุลรวมทั้งกำหนดกฎระเบียบด้านการกงสุล สอง ประสานงานและสนับสนุนการดูแลสถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่และสถานกงสุลกิตติมศักดิ์ของไทยในต่างประเทศ ตลอดจนประสานงานให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในการดำเนินการเกี่ยวกับการกงสุลให้เป็นไปตามกฎหมาย สาม ดำเนินการเกี่ยวกับการหนังสือเดินทางและเอกสารเดินทางให้แก่คนสัญชาติไทย สี่ ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจลงตราและเอกสารเดินทางสำหรับคนต่างด้าว ห้า ดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองดูแลรักษาผลประโยชน์ของคนที่เป็นสัญชาติไทยและนิติบุคคลสัญชาติไทยรวมทั้งเรือและอากาศยานไทยในต่างประเทศ หก ดำเนินการเกี่ยวกับงานสัญชาติ สัญชาติและนิติกร งานทะเบียนราษฎรและงานครอบครัวคนไทยในต่างประเทศ และเรื่องอื่นๆตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในกฎหมายและกฎระเบียบของทางราชการตลอดจนดำเนินการเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างประเทศ ตามกระบวนการยุติธรรม เจ็ด กำหนดค่าอัตราค่าธรรมเนียมค่าทำการและค่าใช้จ่ายอื่นๆในการที่เกี่ยวกับการกงสุลตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายและประกาศของกระทรวง แปด ปฏิบัติการอื่นใดตามกำหนดกฎหมายให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมและกระทรวงหรือคณะรัฐมนตรี การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในกรมการกงสุล กรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ นำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาปรับรูปแบบให้การให้บริการทำพาสปอร์ตเพื่อเพิ่มความสะดวกและประหยัดเวลาให้แก่ประชาชน ในส่วนของการพัฒนาสามารถลงทะเบียนทำพาสปอร์ตล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างสะดวกสบาย โดยเป็นบริการที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ทำการจองหนังสือเดินทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับการยื่นคำร้องขอหนังสือเดินทางธรรมดา ผ่านแอปพลิเคชันไทยคอน โดยมีการเก็บข้อมูลชีวมาตรได้แก่ภาพถ่ายใบหน้า ภาพถ่ายพิมพ์ลายนิ้วมือและการบันทึกภาพม่านตา กรมการกงสุลคงยังมุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชนในทุกด้าน และจะพยายามปรับระบบให้บริการหนังสือเดินทางให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่ คุณสมบัติเบื้องต้นของแอปพลิเคชัน ข้อควรรู้ก่อนเดินทางไปต่างประเทศ หนึ่ง บอกเกี่ยวกับ สิบ เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเดินทางไปยังเมืองนอก สอง แผนอพยพพื้นที่เสี่ยงและเผชิญหน้าเหตุฉุกเฉินกรณีโรคระบาด สาม เอกสารที่จำเป็นในการขอรับความช่วยเหลือ และ สี่ ข้อมูลสถิติการให้ความช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศ ภารกิจคุ้มครองและดูแลคนไทยในต่างประเทศ หนึ่ง การให้ความช่วยเหลือกรณีตกทุกข์ในต่างประเทศ สอง การให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่ประสบปัญหา สาม การให้ความช่วยเหลือลูกเรือประมงไทย สี่ การให้ความช่วยเหลือผู้ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ห้า การให้ความช่วยเหลือกรณีคนไทยเสียชีวิต หก การให้ความช่วยเหลือติดตามญาติ เจ็ด การให้ความช่วยเหลืออพยพคนไทยออกจากพื้นที่เสี่ยงในกรณีฉุกเฉินต่างๆ ขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชันและกดเลือกหนังสือเดินทาง สอง กดเลือกจองคิวหนังสือเดินทางออนไลน์ สาม กดเลือกการจองคิว สี่ ให้เลือกไปยังการเข้าไปรับบริการ ในกรณีตัวอย่างเลือกประเทศไทย ห้า อ่านข้อมูลการจองคิวแล้วกดยินยอมรับเงื่อนไขการให้บริการ หก กรอกข้อมูลการติดต่อ เจ็ด กรอกข้อมูลบุคคลต้องตามบัตรประชาชน แปด กรอกที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ เก้า เลือกสำนักงานหนังสือเดินทางที่ต้องการเข้าไปใช้บริการ สิบ เลือกสำนักงานที่เข้าใช้บริการ สิบเอ็ด เลือกลักษณะการจองคิวในกรณีตัวอย่างนี้จองคิวสำหรับตนเอง สิบสอง เลือกวันที่ต้องการเข้าไปใช้บริการ สิบสาม เลือกวันที่ที่ต้องการเข้าไปใช้บริการ สิบสี่ กดยืนยันวันที่ต้องการเข้าไปใช้บริการ สิบห้า เลือกวิธีการรับเล่มหนังสือเดินทาง ในกรณีตัวอย่างเลือกรับด้วยตนเอง สิบหก ตรวจสอบและยืนยันข้อมูลของผู้จองคิว ข้อเสนอแนะ ทางผู้สืบค้นได้มีข้อเสนอที่จะแนะนำให้กับกรมการกงสุลเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน โดยข้อมูลมาจากหลาย ๆ แหล่งและการวิเคราะห์ จากการได้ลงใช้งานแอปพลิเคชันมาแล้ว มีข้อบกพร่องเล็กน้อยที่ควรจะเสนอให้ทราบ และคาดหวังว่าเป็นข้อเสนอที่แนะนำหน่วยงานสามารถนำไปเอาไปปรับใช้ประยุกต์ได้มีดังต่อไปนี้ การเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับพนักงานภาครัฐต่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ในเมื่อระบบดิจิทัลและการบริการประชาชนที่สะดวกสบายมากขึ้น การพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานจึงเป็นเรื่องสำคัญ และต้องเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เช่น นโยบายภาครัฐที่มีแนวทางใหม่ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมส่งผลให้มีวิธีการทำงานเปลี่ยนไป พนักงานภาครัฐทุกคนจึงควรได้รับการอบรมความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการใช้และควบคู่ไปกับการใช้งานแอปพลิเคชัน ในด้านแอปพลิเคชัน ถือว่าทางกรมศุลคิดค้นและออกแบบมาได้เป็นอย่างดี ได้ทำระบบครอบคลุมและข้อบกพร่องได้เป็นอย่างดี เช่น ปัญหาเวลาในการจองคิว ทางแอปพลิเคชันได้เปิดจองคิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การดูแลคุ้มครองผู้ใช้งานรวมทั้งข้อเสนอข้อมูลที่ชัดเจนอธิบายวิธีการของแอปพลิเคชันได้เป็นอย่างดี เข้าใจ จึงทำให้แอปพลิเคชันเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ดีและปลอดภัยที่สุด สรุป กรมการกงสุลได้มีการพัฒนาและนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนากรมการกงสุลโดยการใช้งานแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าเพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง และยังเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศ ทำให้หนังสือเดินทางของไทยมีความน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับในระดับสากลยิ่งขึ้น ส่งผลต่อเนื่องทางด้านบวก ด้านเศรษฐกิจ ด้านการลงทุนและการท่องเที่ยวของประเทศไทย ทางการกรมศุลจึงต้องเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในกรมให้พร้อมในการใช้งานเทคโนโลยีแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างมีคุณภาพมากที่สุด